สินค้าตัวต่อมาก็คือเสาอากาศ สี่สามสาม MHz นะฮะ เสาอากาศ สี่สามสาม MHz ตัวนี้นะครับ เป็นเสาอากาศที่เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเป็น F เอฟ พี ซี อะฮะ เป็นเหมือนวัสดุแบบอ่อนนะฮะ ที่บนนั้นเนี่ยมันมีลายทองแดงอยู่นะครับ หรือบางคนอาจจะเรียกว่าเป็น พี ซี บี อ่อนนะฮะ ซึ่งเจ้าตัว พี ซี บี อ่อนตัวนี้นะครับ มันก็มีลายมีลายทองแดงที่มีการ matching impedance ไว้นะฮะ อยู่ที่ ห้าสิบ โอห์มนะฮะ เราก็สามารถที่จะเอาตัวเสาอากาศตัวนี้ฮะ ที่รับความถี่ได้ สี่สามสาม MHz ตัวนี้ไปต่อเข้ากับตัวโมดูล LoRa หรือว่าโมดูลสื่อสารไร้สายตัวอื่นๆได้นะครับ หัวของมันเนี่ยก็จะเป็นหัว เจ ที สามารถที่จะเสียบเข้ากับพวกโมดูล สื่อสารไร้สาย สี่สามสาม MHz ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นตัวจริงนะฮะ สายของมันเนี่ยมีความยาวอยู่ที่ สิบห้า เซนติเมตรนะฮะ ด้านด้านหลังนี่ก็จะเป็นเหมือนเป็นกาวสองหน้านะฮะ สามารถที่จะลอกแล้วก็ไปแปะกับในกล่องได้นะฮะ ส่วนด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นเป็นลายของลายทองแดงของเสานะฮะ แล้วก็ด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็นหัว เอ่อ IPX หรือว่า เป็นหัว IPX นะฮะ สามารถที่จะต่อเข้ากับ นี่ เห็นไหมใช่ไหม มันสามารถที่จะต่อเข้ากับเจ้าตัวโมดูล LoRa ได้นะฮะ ตัวโมดูล LoRa อย่างอันนี้เนี่ยมันก็จะมี อย่างอันนี้เป็นตัวโมดูล LoRa อาร์ เอ ศูนย์ สอง นะฮะ มันก็จะมีช่องสำหรับต่อเสานอกอยู่ ซึ่งเป็นหัวแบบ เออ เป็นหัวแบบ IPX นะฮะ เราก็เอาหัวแบบ IPX ที่ที่ติดอยู่กับเสาเนี่ยฮะ มาเสียบเข้ากับตัว ตัว connector ที่อยู่บน connector ที่อยู่บนโมดูลได้เลยฮะ อ่ะพอเสียบแล้วมันก็จะล็อก ติดแบบนี้นะฮะ ไม่หลุด แล้วก็สามารถที่จะ เอาไปใช้งานได้นะครับ นี่ นะเสาอีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นเสาที่เป็นเสา พี ซี บี อ่อนเหมือนกันนะฮะ แต่อันนี้ลายเขาจะไม่เหมือนกัน อันตัวที่เป็นสีดำอันนี้นะฮะ อันตัวที่เป็นสีดำอันนี้อัตราขยาย อัตราขยายของมันนะครับ จะอยู่ที่ ห้า dBi นะครับ แต่ถ้าเป็นเสาแบบเขียวอันเนี้ยมันจะต้นเล็กกว่านะฮะ แล้วมันก็มีอัตราการขยายที่ต่ำกว่าอยู่ที่ สอง dBi นะฮะ หัวก็เป็นหัว IPX เหมือนกันนะครับ ตัวเสาสีเขียวนะฮะก็จะเป็นหน้าตา แบบนี้นะฮะด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมี มีกาวนะฮะสำหรับที่จะลอก ลอกสติกเกอร์ออกแล้วก็เอาไปแปะเข้ากับตัว กล่องได้นะฮะหรือแปะเข้ากับ เอออะไรก็ได้นะฮะให้ ให้เสาว่ามันมันยึดติดอยู่นะครับตัวนี้เนี่ยหัวเป็นแบบ IPX ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นมันก็สามารถที่จะต่อเข้ากับตัวโมดูล LoRa แบบนี้ได้เหมือนกันนะฮะเราก็เอาปลายที่เป็นหัว หัว เจ ที แบบนี้ครับมาเสียบ เข้ากับตัว มาเสียบเข้ากับตัว ดู LoRa แบบนี้ฮะแล้วมันก็จะล็อกแล้วมันก็จะอยู่นะฮะ นี้ปลายด้านหนึ่งก็เป็นเสานะฮะอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นตัว โมดูล แล้วเราก็สามารถที่จะเอาโมดูลตัวนี้ไปใช้ในการสื่อสารไร้สายได้นะฮะแต่ความแรงของเสาเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนอันสีดำนะฮะอันสีดำเนี่ยจะแรง จะแรงกว่า เพราะว่าไอ้ตัวสีดำเนี่ยมันอยู่ที่ เอ่อ ห้า ดี บี ไอ แต่ว่าตัวเสาสีเขียวอันนี้มันอยู่ที่ สอง ดี บี ไอ นะครับ ราคาของเสาทั้งสองต้นนะครับก็คือต้นสีดำเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบห้า บาทนะฮะส่วนสีเขียวเนี่ยก็จะอยู่ที่ สามสิบแปด บาทครับ